เอาไป
อืมเอ้ยวันนี้หน้ามากูดีโอเคโอเคถ่ายได้วันนี้
กูดูดีดีมาก
เพราะว่ามันยังไม่ร้อนไงวันนี้
วันนี้วัน วันนี้วันอะไรคะ
อ๋อมึงถ่ายแล้วเหรอ
เออกูกดแล้วเนี่ย
โอ้กู
ไม่มีใครหรอกมึง
เฮ้ยมาแล้ว วันนี้ เปิดเทอม
<laughs> เปิดเทอมอะไรหลักปรับพื้นฐานค่ะ
อ๋อใช่แบบพื้นฐาน
ไม่มีหรอกเปิดเทอมอะไรยังไม่เปิดเลย
เปิดเปิดพื้นฐานอะไรวะเขาเรียกแบบพื้นฐานแบบวัดภาษา
อันนี้คือปล่อย fake news แล้วนะ ไม่มีนะเปิดเทอมอะไรไม่มี
ใช่วันนี้เรามาในเวอร์ชันที่หน้ามา
ใน checklist checklist ชุด checklist ชุดพี่เช็คพี่เช็คหน่อยเหรอ
อ่าน สวยกว่าเดิม เช็คเช็ค
เออพี่เช็ค
เสื้อ
เสื้อแม่
<laughs> เสื้อร้านที่อะไรสักอย่างอ่ะมึงไม่รู้อันนี้กางเกง อะไรสักอย่างอ่ะไม่รู้เหมือนกัน
อืม
<laughs>
เชเอ็ม Shopee กระโปรงนักศึกษา
อี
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 แล้วก็เดินไปตึก ไหนวะ
ตึกหก
อาคารหกตึกอาคารเรียนรวม
อาคารหก
มีหนึ่งสองสามวันนี้ไม่มีหนึ่งสองสามเนาะ
วันนี้วันนี้หนึ่งสองสามเขายังไม่มาที
หัวเช้าเรา ทุกคนหนึ่งสองสามนี่นะหนึ่งสองสาม
ไม่มีเออหนึ่งสองสามเพื่อนเยอะ
เพื่อนเป็นร้อยเลยค่ะ หน่อย อืมด้านหลัง
แต่วันนี้มึงถ่ายแปลกๆว่ะ
เออกูจะข้อกูถ่ายแปลกๆอ่ะ
มากูถือให้
เก่งจัง เออเดี๋ยวไปตั้งตรงกลางหมุงถูแลถูแลไปตรงข้างมือ
มึงมันค่อนข้างที่จะหนักอยู่นะ
ไอแพดมึงไง คุณมันใส่ชุดไปเวทได้นะ
Yeah มันคือปรับพื้นฐานมันไม่ใช่เรียนอะถ้าเรียนมันก็จะเป็นชุดนักศึกษา
นักล่าปริญญา
นักล่าอะไรนักล่าเหยื่อ
มึงเขาเลี้ยวใส่เราปะ
อะไรนะ
เขาเลี้ยวใส่เราปะเขาเลี้ยวใส่เราอีสัตว์เอ้ย
อ๋อเหรอ
ใจเย็นๆนะคุณนะ ทุกคนจะรู้ด้วยนะคะเราไม่สามารถช่วยทุกคนได้นะคะ
กระเป๋ามึงกูเอาดิ มึงเหนื่อยอ่ะมึงถืออุ้ย
วอล์กหน่อยเหรอ
อันยอง
ยองเออ
ใส่ใน YouTube แล้วเนี่ย
ฮัลโหลอันยอง
เป็นเด็กเอกเกาหลีนี่
안녕하세요 안녕하세요 여러분
ใช่ อันยองนี่ฮาว
감사합니다 ไม่ใช่
อุ้ยแต่
What is your name คะ
My name is ปอน
소윤 입니다
อ่า
이름이 뭐예요
นี่นี่ชื่อเอ๋อะ
ชื่ออะไรมึงชื่ออะไร
ฮะ 이름이 뭐예요 ชื่อ
เอออ่า
อืม이름은
หัวเจียว
ภาคกันมัน
นี่ชื่อเอ๋อะ
ส้ม หัวเจียวส้มโอ
อ่า
จินเนียน
今年
เอ่อซื้อ ซื้ออะไรวะมึงซื้อปลาเอ้ยไม่ใช่อะซื้อ
是 real ไหม
ซื้อซื้อจิ๋วไหมอ่ะอีเออสามซื้ออู่ริวชีปาจิ๋วซื้อจิ๋วซื้อละ
อ่า
อีอี
你有汉语叫吗？มีชื่อจีนไหม
没有
โอเค我有นะ
我有
เหรอ
我也有
你叫什么名字
我叫张圆圆我叫
อะไรนะอีกสักครั้ง
我我叫张圆圆
我是我叫风
张圆圆什么意思
我
圆圆จำไม่ได้
เออ
ใครตั้งอ่ะใครตั้ง
เราชื่อเราเราชื่อที่เรียนพิเศษตั้งให้อ่ะ
我叫我叫风瑞仙
ไม่ใช่
ที่จริงมันเคยมีเว้ยแต่ว่าก็ก็อยากใช้แหละแต่ว่าอยากเปลี่ยนใหม่มากกว่าที่จริงมันเคยมีเพราะว่าเคยเรียนที่โรงเรียน
ชื่อเก่าชื่ออะไรคะ
หลี่เซียง
อ๋อเปลี่ยนเถอะ
หลี่เซียงหลี่แบบไอ้นั่นน่ะมึงตัวจื่ออะ
เนาะ อ๋อ
แล้วก็เซียงแบบเซียงเจียวไอ้
อ๋อ
ถ้าเป็นคำเขียนอะนะตัวเขียนอะเออไม่รู้แปลว่าอะไรเข้ามาเนี่ยอยู่ในตึกอะไรนะ
ไม่
something ตึกตึก เอฟไอเอส
ตึกตึกคณะไม่ตึกวิเทศที่สุด
อะ ตึกวิเทศเบาเสียงลงสักทีแต่ไม่จำถือกล้องอยู่อย่างนี้ด้วยไม่ถ่ายอะมึง
ไม่เห็นมึง
Verb pattern คืออะไร ตามด้วย infinitive with to without to หรือตามด้วย gerund
อันนี้คือ
อย่ามึงเดี๋ยวมึงเดี๋ยวมึงเดี๋ยวอย่ารีบถ่าย
เรียนมาประมาณเราเข้าเราเข้า
อ๋อถ่ายแล้วโอเค
เราเข้ากี่โมงวะ
เข้ามาทุ่มเอ้ยบ่ายบ่ายโมงครึ่งอะ
ทุ่มหนึ่ง <laughs> เข้ามาทุ่มหนึ่งตอนนี้ประมาณบ่ายสามโมงแล้วนะคะเราเรียนมาประมาณสองชั่วโมงแล้วเป็นไงบ้างขอดู
ถ้า
กูบอกว่ารีวิวดู
อ๋อตอนไปสอบมันเหรอ
ตอนนี้รีวิวตอนนี้ก่อนสถานการณ์ตอนนี้
เอาจริงมันก็ดีแหละแต่แบบ
emergency emergency โทรเก้าด่วนแก
อะไรวะเขาเรียกแอร์อะอย่าหนาวมากคุณแม่แต่ห้องใหญ่จริงห้องแบบ
เอหนาวมาก ควายคือจริงๆอ่ะด้านหลัง
ไม่ใช่เล่นๆเด้อสาว
ด้านหลังไม่มีนะแต่มีแต่ด้านหน้าเต็มเลยซึ่งก็ใหญ่อยู่แกใหญ่อยู่
แต่ห้องนี้มันรองรับได้หลายคนใช่ไหมแต่มันจะมี
สองสองชั่วโมงแล้วเป็นไงบ้างสองชั่วโมงแล้ว
มันจะมีห้องนึงที่
สองชั่วโมงนี้เป็นไงบ้าง
เอาจริงๆเว้ยมันไม่ได้แย่แต่แค่รู้สึกว่ามันง่วงอาจจะเพราะวันแรกเรายังแบบไม่ได้ปรับตัวขนาดนั้นนะมึงแบบ
ถูกตื่น
คือมันวันแรกนั้นแล้วแบบมาวันแรกในการเรียนในมหาลัยเลยอะแล้วแบบตอนเช้ามันมีสอบไปใช่
ตอนบ่ายยมค่ะยมเท่านั้น
ตอนเช้าอะ
มึงทุกคน
มันไม่ได้อะแบบ
นี่ถ้าเกิดไม่เติมลิฟต์นี่คือไม่เติมลิฟต์นะอันนี้เติมลิฟต์แล้ว
เออเติมโรงแรม
ดูสภาพ
เมื่อกี้มาเติมอ่ะ
เมื่อเช้าทุกคนจะเห็นว่าหน้ามันเต็มมากเดี๋ยวจะขึ้นเอาให้ดู <laughs> ปิ้งแล้วเปิดมาตอนนี้น้อยทุกคน
ปิง <laughs> ยมค่ะแต่ว่าอาจารย์น่ารักมากนะรู้สึกว่าอาจารย์แบบ
อาจารย์มา
อาจารย์อาจารย์มา
ไม่วะมึงก็แอบซ่อนทำไมวะไม่ทำอะไรผิดเลยเนี่ย เรามียาดมเป็นของพกนะคะ รีวิวหน่อยค่ะรีวิวหน่อยรีวิวหน่อยเอา
เอา
คนก็สู้ๆนะคะกับชีวิตมหาลัย
ตอนเช้าทำทันปะตอนเช้าทำทันไหม
อะไรเย็นเสื้อฉันยังน้อยไม่ได้
Just waiting for passing away and we can go down. Okay, so just like this, thank you.
Okay, now let's meet our contestants. Hello all, my name is Bill.
Colonization อะล่าอาณานิคมปะ You were the you were the French, you came to Thailand, you came to Cambodia, Myanmar to ใช่ไหม to invade ไหมคะ to overrule us, something like that. อ่าโอเค So ไอตีป้อมป้อมนี่คือไม่ใช่ monster ใช่ไหมไม่ใช่ bad guy อ่าโอเค So you guys are
Jingle.